เพราะว่าเป็นพื้นที่ต่ำ แล้วที่น้ำไม่ท่วมเลยก็คือหมู่5หมู่6อันนี้น้ำท่วมไม่ถึงไม่ได้หรอ เพราะว่าเป็นพื้นที่สูง แล้ว อันนี้สีแดงนี่หินสีแดงเห็นไหมพระองค์แล้วหมู่1กับหมู่4เนี่ยเป็นพื้นที่ภัยพิบัติ
ไหน สีแดง อ๋อสีแดงนี่หมายถึงเป็นพื้นที่ภัยพิบัติ
ใช่เราต้องนำงบประมาณมาช่วย
เอางบประมาณมาช่วย
พระเจ้าค่ะ
มาลงไว้
ถ้างบประมาณมาปุ๊บเราจะช่วยพื้นที่ภัยพิบัติคือหมู่1กับหมู่
ทำยังไง
4 เราก็เลยเอางบประมาณอันนี้เรียกว่ายิงแดง อันนี้จะช่วยหมู่1กับหมู่
อย่างนั้นเลยเหรอ
4พระเจ้าค่ะแต่ถ้าจะช่วยหมู่3หมู่4อันนี้ผ่า7
นี่ไง อ๋อนี่ลงงบประมาณไว้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่พระเจ้าค่ะ เพราะพระองค์คิดจะเอางบ
ถ้าเกิดว่า ถ้าฉันอยากจะยักงบประมาณ
ไม่ใช่ยักษ์
ฮะ
งบประมาณเขาไม่ให้ยักษ์เขาเรียกว่าโยกย้าย ถ้าเกิดว่า เราจะไม่ให้ถ้าเกิดว่าเราจะไม่ให้ท่วมอันนี้ เราถ้าเกิดมันท่วมหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4หมู่5หมู่6ถ้าท่วมหมดเลยเราต้องย้ายแล้ว
ย้ายไปไหน
ย้ายไปหมู่11ถ้ามาหมู่11ปุ๊บทีเนี้ยไม่ท่วมประชาชนแล้ว
ทำไม
ท่วมเขา เข้าใจไหมครับทุกคนเข้าใจนะ ถ้าจะเอาเข้าใจล้อมวงเข้ามาเร็ว หมด 5,000 เลิกนะ
จะบ้าหรือไง
ฮะ
แกจะเอาแผนที่งบประมาณฉันไปลงเขามาลงได้ยังไงเนี่ย
ก็ระแวงอยู่เหมือนกันเมื่อกี้เห็นหอเดินอยู่ข้างหลัง วนไปวนมาบอกจะแทงด้วย